เรียกได้ว่าโค้งสุดท้ายก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลงนะครับเป็นอะไรที่ดุเดือดมากๆโดยความที่พรีเมียร์ลีกนั้นจะกลับมาเปิดอีกครั้งในวันศุกร์นี้นะครับเพื่อที่จะให้ทีมมีศักยภาพสมบูรณ์พร้อมที่สุดหลายๆทีมจึงเร่งที่จะปิดดีลนักเตะเป้าหมายของพวกเขาแม้จะต้องแลกด้วยการจ่ายเงินมหาศาลกว่าปกติก็ตามและในรอบ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็มีหนึ่งดีลที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่และก็ดุเดือดเลือดพล่านมากๆนะครับที่ทำให้แฟนบอลหลายๆคนรู้สึกเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากนั่นก็คือดีลของมอยส์ ไกเซโดนะครับที่ลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มเงินหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์นะครับปาดหน้าเชลซีที่เฝ้ารอดีลนี้มาอย่างยาวนานนะครับสองเดือนและสุดท้ายก็เป็นเชลซีนะครับที่หักมุมไปจัดการคุยกับเอเย่นของมอยส์ ไกเซโดนะครับทำให้มอยส์ ไกเซโดตัดสินใจป่าวประกาศต่อลิเวอร์พูลว่าเขาต้องการที่จะไปเชลซีทีมเดียวเท่านั้นนะครับมหากาพย์นี้นะครับพลิกไปพลิกมาดูเดือดเลือดพล่านมากๆซึ่งมันก็เป็นดีลที่น่าสนใจแล้วก็น่าจดจำอีกดีลหนึ่งเลยนะครับแน่นอนว่าการแข่งขันนอกสนามรอบนี้เป็นการโหมโรงชั้นดีนะครับก่อนที่ศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกจะเปิดขึ้นและก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะครับที่การแข่งขันนัดแรกของทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีก็คือการเจอกันเองนะครับตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลนั่นเองนอกสนามก็ดูเดือดในสนามก็เตรียมจะซัดกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเรียงไทม์ไลน์ปฏิบัติการล่าตัวไกเซโดปาดไปปาดมาของทั้งสองทีมให้ฟังตั้งแต่แรกเริ่มกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของมหากาพย์นี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตลาดนักเตะเปิดเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลและเชลซีคือสองทีมที่ต้องการถ่ายเลือดนักเตะใหม่ในตำแหน่งกองกลางเป็นอย่างมากอย่างไรก็ดีนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าเชลซีกับไคเซโดนั้นสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้สักพักใหญ่ๆแล้วหลังจากที่เป้าหมายหลักอย่างมานูเอล อูกาเต้นะครับเลือกที่จะย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมงทำให้ความสนใจทั้งหมดของเชลซีนั้นตกลงที่มอยไกเซโดในทันทีแต่จุดที่ทำให้ดีลระหว่างมอยไกเซโดกับเชลซีนั้นไม่คืบหน้านะครับก็คือพวกเขาไม่สามารถตกลงค่าตัวที่ทำให้ไบรตันสโมสรต้นสังกัดของนักเตะพอใจได้นะครับไบรตันเองนั้นมีตัวเลขที่ต้องการในใจชัดเจนนั่นก็คือหนึ่งร้อยล้านปอนด์แต่จุดที่น่าตำหนิของเชลซีก็คือพวกเขาไม่ได้ประเมินสถานการณ์ตรงนี้ให้รอบคอบพอนะครับจุดแรกก็คือพวกเขาเชื่อว่าดีลนี้จะไม่มีคู่แข่งเข้ามาแย่งตัวไกเซโดไปจากพวกเขาอย่างแน่นอนทำให้แผนสำรองในการหากองกลางตัวจริงมายืนคู่กับเอนโซนั้นไม่มีเลยนะครับมีเพียงแค่ไกเซโดเป็นคนเดียวจุดที่สองก็คือเชลซีค่อนข้างมั่นใจว่าไคเซโดต้องการย้ายมาร่วมทีมกับพวกเขาเพียงทีมเดียวเท่านั้นนะครับโดยการประเมินสถานการณ์แบบนี้ทำให้กลยุทธ์ที่พวกเขาใช้ในดีลนี้จึงเป็นเพียงการเพิ่มข้อเสนอทีละเล็กทีละน้อยนะครับแล้วก็ปล่อยให้นักเตะไปกดดันสโมสรเองทำให้ตลอดสองเดือนแรกนั้นเชลซียื่นข้อเสนอไปถึงสามครั้งนะครับถูกไบรตันปัดตกหมดและเมื่อเป็นแบบนี้นะครับทำให้เชลซีตัดสินใจเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งที่สี่นะครับที่ราคาราวๆเก้าสิบล้านปอนด์ให้กับไบรตัน และตั้งใจว่าจะปิดดีลให้ได้ก่อนเกมกับลิเวอร์พูลในคืนวันอาทิตย์นี้นะครับซึ่งทุกคนก็เข้าใจว่าครั้งนี้ไบรตันน่าจะยอมปล่อยแน่ๆแต่ก็มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นจนได้นะครับในส่วนของลิเวอร์พูลนั้นหลังจากที่พวกเขาปิดดีลแม็กอลิสเตอร์และโซบอสไลได้แล้วนะภารกิจต่อไปก็คือการหาตัวแทนของฟาบินโญนั่นเองนะครับซึ่งก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามีเพียงแค่รายชื่อกองกลางตัวรับคนอื่นๆอยู่บ้างครับแต่ก็ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการกับใครแน่นอนครับว่ากระแสถล่มไปที่กลุ่ม เอฟ เอส จี เป็นอย่างมากนะครับทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจเดินดิวเดินหน้าหากองกลางตัวรับเข้ามาทดแทนฟาบินโญครับและเป้าหมายที่พวกเขาเล็งไว้นั่นก็คือโรเมโอราเวียนั่นเองนะครับกองกลางของเซาท์แฮมป์ตันซึ่งจริงๆแล้วนะครับเจอร์เก้นคล็อปต้องการคว้าตัวลาเวียมาให้ได้นะครับก่อนที่จะไป pre-season ที่สิงคโปร์ด้วยซ้ำแต่กว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างจริงจังในดีลของลาเวียนะครับก็ล่วงเลยมาถึงช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่มีข่าวว่าพวกเขาได้ยื่นข้อเสนอแรกให้กับเซาท์แฮมป์ตันในราคา สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับแน่นอนครับว่าเซาท์แฮมป์ตันนั้นปฏิเสธไปในทันทีเพราะพวกเขาตั้งค่าตัวลาเวียไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ประเด็นที่ทำให้กระแสกลด่า เอฟ เอส จี อย่างหนักนั่นก็คือพวกเขาไม่ยอมทำอะไรให้เด็ดขาดสักทีนะครับยื่นข้อเสนอทั้งๆที่รู้ว่าต้องโดนปฏิเสธแน่นะครับจนกระทั่งนะครับเชลซีได้ยื่นข้อเสนอให้กับลาเวียเช่นกันนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอครั้งที่สามไปไม่กี่วันด้วยราคาค่าตัวสูงถึง สี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับที่เซาท์แฮมป์ตันต้องการมากที่สุดนี้เองนะครับทำให้ลิเวอร์พูลหมดความอดทนนะครับบวกกับกระแส แฮชแท็ก เอฟ เอส จี out นะครับติดเทรนใน Twitter ในขณะนั้นนะครับเพราะฤดูกาลกำลังจะเปิดขึ้นแล้วนะครับแต่คุณกลับไม่ยอมซื้อตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในทีมตอนนี้แถมยังมาขี้งกเงินนะครับเพิ่มข้อเสนอทีละ สามสี่ ล้านนะครับจนโดนคู่แข่งบุกมาปาดหน้าแบบนี้จากแรงกดดันนี้ครับทำให้ลิเวอร์พูลทุบคลังนะครับทำเซอร์ไพรส์นะครับยื่นซื้อไกเซโดด้วยราคาที่ไม่มีใครคาดคิดนั่นก็คือการทุ่มเงินถึงหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์ให้กับไบรตันเพื่อปาดหน้าเชลซีในการคว้าตัวมอยไกเซโดที่น่าสนใจก็คือความคืบหน้าในดีลนี้ครับดำเนินไปด้วยความรวดเร็วมากๆนะครับเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นลิเวอร์พูลก็สามารถตกลงค่าตัวกับไบรตันได้นะครับแล้วก็ปล่อยให้เชลซีเคว้งคว้างหาทิศทางต่อไปไปไม่ถูกเลยทีเดียวในขณะที่ทุกคนมั่นใจแน่ๆแล้วนะครับว่ามอยไกเซโดน่าจะกลายเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลในไม่ช้านะครับเชลซีก็ปฏิบัติการด้วยความไม่ยอมแพ้นะครับด้วยการบอกให้มอยไกเซโดชะลอการไปตรวจร่างกายที่ลิเวอร์พูลเอาไว้ก่อนแล้วรีบรุดหน้าไปคุยกับเอเย่นของมอยไกเซโดนะครับจนเวลาล่วงมาถึงช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะครับมีการ press conference เกิดขึ้นนะครับเจอร์เก้นคล็อปได้ออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นตกลงกับไบรตันในเคสของมอยไกเซโดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่นักเตะตกลงสัญญาส่วนตัวแล้วก็ตรวจร่างกายไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแต่เพียงเวลาอีกไม่นานหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์ไปนะครับฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวชื่อดังก็ออกมาทวิตสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับนั่นก็คือมอยไกเซโด แจ้งว่าจะย้ายไปร่วมทีมเชลซีเพียงทีมเดียวเท่านั้นนะครับทำให้กระบวนการตรวจร่างกายของนักเตะเกิดการหยุดชะงักขึ้นจากนั้นนะครับเอเย่นของมอยไกเซโดก็ออกมาบอกว่าเขาจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเชลซีก่อนหากเชลซีไม่สามารถตกลงกับไบรตันได้เขาจะให้นักเตะย้ายไปลิเวอร์พูลเป็นอันว่าการเจรจาระหว่างเอเย่นนักเตะกับเชลซีประสบความสำเร็จนะครับซึ่งหากเรามองกันตามความจริงนะครับถ้าเชลซีไม่พร้อมจะยื่นข้อเสนอให้ไบรตันนะครับหลังการเจรจาระหว่างเชลซีกับเอเย่นของนักเตะเอเย่นของมอยไกเซโดคงไม่ออกมาพูดแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้มอยไกเซโดน่าจะจบลงด้วยการเป็นนักเตะของเชลซีแล้วนะครับมหากาพย์เรื่องนี้พลิกไปพลิกมาสุดยอดมากนะครับหนทางสุดท้ายของลิเวอร์พูลนั่นก็คือการไปเจรจาโน้มน้าวมอยไกเซโดอีกครั้งนะครับซึ่งก็ต้องดูกันนะครับว่าจะมีพลิกอีกไหมนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะจบลงด้วยการเป็นนักเตะของเชลซีนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ